สวัสดีครับ วันนี้ครบ สามสิบ วันในการชำกิ่งฝรั่งไส้แดงนะครับ ในกล่องควบคุมความชื้นและอุณหภูมินะครับ มีบางวันที่ ยกบางกระถางขึ้นมาดูนะฮะก็ปรากฏปรากฏว่ารากยังไม่ออกนะครับ วันวันนี้ก็เลยมาดูวัสดุชำซึ่งมันเป็น ใช้แกลบดำล้วนๆนะฮะ ปรากฏว่าวัสดุชำเนี่ยมันเปียกตลอดเพราะเพราะว่าการให้ความชื้นเนี่ยผมจะให้ความชื้นที่ ประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปทุกวัน นะครับแล้วความชื้นระดับนี้ก็คือยอดเขาเจริญเติบโตได้ดี นะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยว่าจะรื้อออกมาให้หมดเลยรื้อมาใหม่หมดเพื่อ ปรับในเรื่องของวัสดุ วัสดุที่ให้ความชื้นนะครับให้ระบายน้ำได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าการที่วัสดุชำมันเปียกมันแฉะมากเกินไปเนี่ย นะรากก็จะเดินไม่ดีแต่ปรากฏว่าวันนี้ถอดกระถางออกมามาเจอ